สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวด่วนอีกแล้วครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และก็เด็กแรกเกิดนะครับ ตอนนี้นะครับ เงินเบี้ยผู้สูงอายุ ผู้พิการ และก็เด็กแรกเกิด เงินเข้าแล้วครับผม ผู้สูงอายุนั้นก็ตามเดิมครับ 600 ถึง 1,000 บาทครับผม หากอายุ 60 ปีนะครับ ถึง 70 ปีนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 600 บาท 70 ปีขึ้นไปนะครับ ได้อยู่ที่ 700 บาทครับ 80 ปีขึ้นไปได้ 800 บาทครับ และถ้าหาก 90 ปีขึ้นไปก็ได้ 1,000 บาทครับผมสำหรับเบี้ยคนพิการนั้นนะครับ ก็ได้ 800 บาทครับ ท่านใดนะครับที่เป็นทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการก็จะได้ทั้ง 2 เท่าเลยนะครับ 2 เด้งเลยก็คือเงินผู้สูงอายุ 1 ส่วน แล้วก็เงินของผู้พิการอีก 1 ส่วนครับผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีหลักฐานการโอนเงินนะครับของ ผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับ มาโชว์ให้ดูนะครับว่าเงินเข้าจริง ๆ แล้วนะครับผมโอเคนะครับ ไปที่จอ สลิปเงินเดือนหรือว่ารายการของธนาคารเลยครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นรายการเคลื่อนไหวของบัญชีของผู้สูงอายุ และก็ผู้พิการท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านนี้เป็นทั้งผู้สูงอายุ และก็ผู้พิการครับผมเลยได้นะครับการรับโอนเงินนะครับอยู่ที่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ ผู้พิการนะครับ800 บาทนะครับ รายการด้านบนนะครับ วันที่ 9 ตุลาคมนะครับ เวลา 2:30 นะครับ แล้วก็เงินผู้สูงอายุนะครับ ได้อีก 600 บาทนะครับผมเวลาประมาณ 4:00 ครับ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดลำพูนครับผม หากจังหวัดท่านนะครับ เข้าเวลาไหนนะครับ ก็บอกกันด้วยนะครับ จากที่ท่านเห็นนะครับก็คือเข้าวันที่ 9 ตุลาคม 63 ครับภูมิลำเนาจังหวัดลำพูนครับผม ซึ่งจากแหล่งข่าวนะครับอ้างว่าจะไม่เกินนะครับวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ หรือวันที่ 10 ของเดือนต่อๆไปนะครับ ตั้งแต่ตุลาคม 63 ไปจนถึงกันยายน 64 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร เราก็จะมาอัปเดตข่าวกันอีกครั้งครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวด่วนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้สูงอายุผู้พิการและก็เด็กแรกเกิดนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเด็กแรกเกิดนั้นครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเงินจะเข้าหรือไม่นะครับ หากท่านใดนะครับที่มีบุตรนะครับ เด็กแรกเกิดนะครับ หากเงินเข้าแล้วอย่างไรนะครับ ก็แจ้งกันที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็ผู้รับชมคลิปของ Mainy Channel ทุกท่านเลยครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวการแจ้งเตือนนะครับ เงินเข้าแล้วครับผมทุกวันที่ 10 ของเดือนนะครับ ตั้งแต่ปีงบ 64 เป็นต้นไป เงินผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ ก็เข้าตรงเวลาแล้วครับ ไม่เหมือนเดือนก่อนๆมานะครับ ที่เงินไม่เข้าตรงวันนะครับ เพราะว่า จากการเบิกจ่ายงบประมาณที่ไม่เพียงพอนะครับหรือว่างบประมาณมีการเบิกจ่ายไม่สมดุลกันนั่นเองครับผมโอเคนะครับหากมีคำถามข้อสงสัยก็คอมเมนต์ตอบกันใต้คลิปได้นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับกระผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ